ไม่เป็นไร นนท์ เขามีขาตั้งของเขามาสำเร็จ นี่ professional
โอเคพี่เต้ป้ายพี่เต้มีปัญหานะ
ไม่เมื่อยเป็นไงล่ะ
ป้ายบังกล้องนะครับ
ป้าพี่เป้มีปัญหา
พี่เต้พี่เต้พี่เต้รบกวนขยับมาทางนี้ได้ไหม ฮัลโหลหนู หนูหนู พี่เต้พี่เต้ยกไปอยู่ด้านหน้าอยู่ซ้อนหลังเจมส์จีได้ปะ นะโอเคนะ
เขาถ่ายเขาถ่าย
โอเคมูฟนะขอบคุณมาก เต๋าคชาเต๋าคชา
นั้นถ่ายเลยยก
เต๋าคชาอันเนี้ย
ไม่เป็นไร
ชูไม่ได้เลย กล้องอยู่ข้างหลังนะ นะครับ โอเคนะจ้ะ เต้ไปซ้อนหลังเจมส์จีเร็ว
สองหลัง อ๋อ อ๋อ หมายถึงว่าป้ายอยู่ด้านหลัง ป้ายไม่ใช่